คุณจะได้รับนะคะ จักรวาลจะกำลังจะให้คุณแล้วนะ แล้วคุณเป็นคนเก่งอะ่ะ คุณดึงดูดได้แล้วอะ่ะ เนี่ยลักษณะหน้าไพ่อะ่ะ เป็นลักษณะของคนที่สามารถใช้กฎแห่งแรงดึงดูดได้แล้วนะ แม่หมอพูดเลยว่า โชคชะตาจะนำพาคุณไปในทิศทางที่ถูกที่ควร ไปในทิศทางที่มีแต่โชคลาภเงินทอง ไปในทิศทางที่มีแต่ความสำเร็จ ความสุขในชีวิต จะบังเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน เปิดมาแค่5ใบนี้ก็มีความรู้สึกว่าว้าวมาก เป็นพลังงานที่อิ่ม ที่เต็ม ที่ครบ ที่พร้อม มันมีความฟูภายในจิตในใจของคุณนะคะ ข้างในของคุณมันถูกเติมเต็ม ด้วยการหล่อหลอม